คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
จ้าเข้ามาเบิ่งย้อนหลังนะจ๊ะก่อนจะรับชมคลิปใหม่ แนวทาง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมก็มาดูวันที่ 16 นะคะ พี่หลิวก็ให้วิ่ง 8 นะคะ ผลที่ออก 235 บนนะคะ 83 นะคะ รางวัลที่ 1 นะคะ 8 เข้าแต่ 8 เนาะจ้าพี่น้องจ้า 83 พี่หลิวก็ค่ะมีอยู่นะคะ แต่ว่าตัดออกนะคะ เป็นจังซี่ล่ะนะคะ มาตัดออกก็เลยบ่เข้าเนาะพี่น้องจ้าสูตรของพี่หลิวมันก็จะเข้าเกือบทุกงวดอยู่แล้วนะคะ เราไปตามต่อเลยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดี FC ที่เคารพนะคะ สวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวนำเด้อพี่น้องจ้านะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องทำคลิปขึ้นมาเพื่อความเพลิดเพลิน เป็นเพียงแนวทางสื่อกลาง แนวทางสลากกินแบ่ง รัฐบาลไทยนะคะ สนับสนุนรัฐบาลไทยนะคะ โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ้านะคะ ตัวเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยประจำวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ ตัวเด่นก็อยู่ตรงนี้นะคะ มี 6 มี 7 มี 4 มี 5 นะคะ สูตรของพี่หลิวสมากก็จะไม่หลุดนะคะ ที่หลุดงวดวังหันเมื่อกี้นี่นอกจากเพราะว่าพี่หลิวตัด 83 ออกนั่นเองนะคะ แต่รอบนี้นะคะ ขอให้มานะคะ ท่านที่มารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆจ้านะคะ เด่นนะคะ ตัวนี้คือตัวเด่นนะคะพี่ของพี่หลิวนะคะ มี 46 นะคะ 47 65 75 นะคะ ชอบมากนะคะ ก็วงกลมไว้นะคะ พี่น้องจ้าเลขกำลังวันนะคะ วันพฤหัสก็มาอีกนะ มี 3 มี 5 มี 8 นะคะ บางครั้งพี่หลิวก็จับ หวย ตัวเลขเด่นนะคะ มาประกบกับตัว นี้นะคะ เหมือนงวดที่แล้วนะคะ 83 นะคะ แต่ว่า ไม่ชอบยังไงไม่รู้ลบ ตัดออกนะคะ ตัวรองก็มีนะคะ 73 78 28 นะคะ 76 นะคะ 49 นะคะ มันมีตัวเจาะเป็น 2 นะคะ ตัว 8 มาจากไหน 8 มาจาก นี้นะคะ เลขกำลังวันนะคะ จะมาไหมนะคะ พี่น้องจ้านะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ พี่น้องจ้ารวยๆใส่ปีใหม่เด้อจ้ารวยๆข้ามปีนะคะ รวยๆปังๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ